ค่ะ พบกับอาจารย์นัน Master Coach NLP นะคะ มีคนมาถามว่าอาจารย์ขา เกาะบนนิ้วโป้ง คืออะไร เกาะตรงนิ้วโป้งก็คือเป็นเกาะตาทิพย์ลักษณะแบบนี้นะคะ เท่าที่เห็นดวงเหมือนดวงตา มีเส้นชิดกันเป็นรูปดวงตา รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า มีญาณวิเศษ มีญาณอย่างรู้ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ แล้วก็มีสิ่งที่บอกก่อน บอกเหตุก่อนที่จะเกิดขึ้นจริง แต่ลักษณะตาที่ลูกศรชี้นี้ เกาะนี้คือตาวิเศษนี้จะไม่ อย่ามีพลังน้อยกว่าที่เส้นชิดกันทั้งสองข้างไม่มีช่องโหว่ เส้นชิดกันปิดสนิทจะฝันจริงฝันแม่น มีพลังมากกว่าเกาะที่เป็นดวงตาสวรรค์ซึ่งไม่ติดกันแบบนี้นะคะ ถ้าฝ่ามือท่านใดมีลักษณะอย่างนี้ จุดเริ่มต้น คือเส้น ชีวิต เส้นหลักๆเราจะมี3เส้นนะคะ เส้นชีวิต เส้นสมอง แล้วก็เส้นใจค่ะ ฝ่ามือนี้มีลักษณะเป็นเกาะระหว่างเส้นชีวิตและเส้นสมอง เป็นรูปลักษณะอย่างนี้ แสดงว่าเป็นบุคคลที่ทำอะไรไม่สำเร็จ หรืออาจมีโรคประจำตัวทำให้ไม่สบาย ให้ระวังตัวดูแลสุขภาพของตัวเอง ลักษณะฝ่ามือนี้เส้นชีวิตสีน้ำเงินจากระหว่างอยู่นิ้วหัวแม่มือ กับ นิ้วชี้แล้วก็ดิ่งลงมาเกือบจะถึงเนินเนปจูน เป็นเส้นตรงเดี่ยวอย่างนี้แสดงว่าบุคคลท่านนี้ เป็นคนที่มีจิตใจใฝ่รู้ใฝ่เรียนชอบเรียนรู้ตลอดเวลา มาดูฝ่ามือนี้บ้าง เริ่มจากเส้นชีวิต เส้นสมอง แล้วก็เส้นวาสนา เส้นวาสนาไปชนกับเส้นสมอง และเส้นวาสนานี้มีเกาะอยู่ เกาะขึ้นอยู่ตรงวาสนานั้น เป็นเกาะที่ทุกข์ทรมาน ทุกข์ระทม เราไม่ต้องไปรู้เรื่องเกี่ยวกับเขา แต่เราสามารถที่จะชี้แนะความเป็นอยู่ของเขาให้ดีขึ้นได้ ด้วยการสวดมนต์อ้อนวอนภาวนา หรือให้ระลึกนึกถึง ก่อนนอน อยากได้สิ่งใดก็ระลึกนึกถึง แล้วเราก็หลับไปอย่างมีความสุข ตื่นขึ้นมาก็สนามจิตและว่า unconscious mind ก็ไปหาสิ่งต่างๆมาให้เราแล้ว แต่เราก็ต้องออกไปหาตามสัญญาออกไปทิศทางนั้นนี้นี้นู้นนี้ ท่านก็จะประสบผลสำเร็จ เส้นชีวิตเส้นนี้ ตรงดิ่งลงมาถึงข้อมือ เป็นเส้นที่ ไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆ เป็นเส้นลึกชัด แสดงว่าเป็นคนที่มีชีวิตความเป็นอยู่ อุดมสมบูรณ์ แล้วก็ไม่ลำบาก มีความสุข ต่อไปฝ่ามือต่อไปจะเป็นสัญลักษณ์ที่ เกิดขึ้นมา แน่นอนเราจะต้องวาดเส้นชีวิตก่อนนะคะ เพื่อให้ท่านรู้ว่าบุคคลท่านนี้ มีลายมือเช่นไร แล้วเราก็มาดูว่ามีเส้น ลาภโชคลาภ ติดกับเส้นชีวิต มีโชคมีลาภสามารถที่จะได้เงินทอง มาจากที่อื่น หรือได้ลาภจากคู่ครอง ลักษณะการดูลายมือนี้ดูได้ทั้งมือซ้ายและมือขวา ให้ยึดหลักว่าถ้ามือไม่ถนัดนี้ทำจนถึงอายุ 35 พอเปลี่ยนอายุ 35 จะเปลี่ยนไปดูมือขวานะคะ มือขวาก็เริ่มจากอายุ 35 ไปจนถึงอายุ 70 เส้นชีวิตแสดงถึงบ่งบอกในการดำเนินชีวิตของ เจ้าของลายมือ หรือว่าชีวิตเขามีความสุขหรือมีปัญหาอุปสรรคหรือมีความยากลำบากเพียงใด ในเส้นชีวิตนี้ถ้าเป็นเส้นที่ ลึกแล้วก็ตรงลงมาแล้วหนำซ้ำยังมีเส้นราบโชคลาภคู่ขนานมาด้วย ก็เป็นบุคคลที่มั่งคั่งมั่งมีได้รับเงินรับทองมีโชคมีลาภอาจจะมีโชคมีลาภมาจาก รางวัลที่ไม่คาดคิด หรือมีโชคมีลาภจากคู่ครองหรือ ผู้อื่นที่ให้ความช่วยเหลือนะคะ มาดูฝ่ามือลำดับ ต่อไปนะคะว่าเส้นลายมือนี้ ก็จะมี3เส้นเป็นหลักๆนะคะ เส้นแรกคือเส้นชีวิต ตรงเส้นกลางคือเส้นสมอง เส้นริมสุดคือเส้น ใจค่ะ แล้วก็มี ดอกจันนะ มีสัญลักษณ์ดอกจันพาดผ่านเส้นสมอง เป็นสัญลักษณ์ที่ไม่ดีนะฮะ อาจจะมีการกระทบกระเทือนทางสมอง หรืออาจจะเป็นโรคทางสมอง เพราะนั้นใครที่มีเส้นขึ้นแบบนี้ก็ รีบเช็คด่วนนะฮะ ดูแลสุขภาพตัวเองก่อนว่ามีปัญหาทางสมองไหม ปวดศีรษะไหม คือถ้ามีสัญลักษณ์ขึ้นมาก็เป็นการเตือนให้เจ้าของฝ่ามือนั้นสามารถที่จะ ไม่ประมาทกับชีวิต ไม่ประมาทกับโรคภัยไข้เจ็บ ฝ่ามือลำดับต่อไปนะคะ ที่เห็นเส้นชีวิตนี้สั้นนะเกิดขึ้นมาจากนิ้วโป้งและนิ้วชี้ แล้วก็มาหยุดแค่นี้ แปลว่าคนนี้ เส้นชีวิตสั้น แต่เส้นชีวิตสั้นนั้นไม่ได้หมายถึงว่าอายุสั้น ถ้าไม่มีเส้นอื่นมาประกอบเลย เท่ากับอายุสั้น แต่ตอนนี้มีเส้นวาสนาขึ้นมา ก็แสดงว่าเส้นวาสนานี้ก็ทำแทนเส้นชีวิตที่สั้นนั้น ชีวิตก็ดำเนินลงมาได้ ถ้าไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆ ไม่มีเส้นตัดเส้นขวาง ก็ชีวิตมีความสุขอยู่นะคะ ราบรื่น แล้วก็เส้นสมองมาตัดกับ เส้น วาสนา เส้นสมองมาตัดกับเส้นวาสนานะคะ แล้วเส้นสมองนี้ยาวมาถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ ก็เป็นคนที่ มีความคิดความอ่านที่ตรงแล้วก็ค่อนข้างจะไม่ฟังคนอื่น ฟังตัวเอง ฟังเสียงตัวเองนะคะ ค่อนข้างไม่ฟังคนอื่นเลย เพราะว่าเส้นสมองตรงดิ่งไปยังเนินอังคารนะคะ ก็เป็นคนที่ชอบแข่งขันต่อสู้นะคะ และอีกเส้นหนึ่ง วาสนานี้ก็ต่อขึ้นไป ที่เนินเสา และเส้นใจค่ะ เส้นใจ ก็ ขึ้นไปตรงเนินเสา ลักษณะนี้อายุ 35 ปีไปแล้วนะคะ ก็เป็นตัว M ชัดเจน ตัว M บนฝ่ามือคือสัญลักษณ์ Lucky M Lucky M ก็คือคนที่มีสิทธิ์จับเงินแสน เงินล้าน ต่อเมื่ออายุ 35 ปีขึ้นไป บุคคลท่านนี้ก็จะมีความสุข สบาย มั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ ถ้าเป็นลักษณะเช่นนี้ ไม่ใช่ว่า เส้นชีวิตสั้นแล้วอายุจะสั้น ไม่ใช่เสมอไปนะคะ นี่ก็คือคนลักษณะที่เป็น ลายมือ นี้นะ การวัดอายุ เราก็จุดไข่ปลา แล้วก็มาถึง โคนอายุ 70 แล้วก็แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง นั่นก็แปลว่า 35 ปีไปแล้วนะคะ ที่ นับว่า บุคคลท่านนี้ก็ จับเงินล้านได้ แต่ว่าก็ต้องทำงาน ทุกคนไม่ใช่บอกว่ามือสามารถจับเงินล้านแต่ไม่ทำงาน ต้องลงมือทำ สัญลักษณ์บน ฝ่ามือเป็นเครื่องบ่งบอกว่าเราจะดำเนินชีวิตไปแบบไหน แต่ถ้าท่านดำเนินชีวิตตามที่ท่านเห็นท่านมีโชคมีลาภท่านก็ต้องลงมือทำตามนั้น มาดูลักษณะฝ่ามือนี้นะคะ ฝ่ามือนี้จะเห็นว่าเส้น ใจค่ะ ไปทางเนินพระหัตถ์ อีกเส้นหนึ่ง ไปทางเนินเสา แล้วก็มีเส้นสีแดง คู่ขนานเล็กๆคู่กันไปแบบ เรียกว่าเป็นเส้นลาภนะคะ เป็นเส้นโชคลาภบุคคลท่านนี้จะได้โชคลาภจากคู่ครอง อยากได้อะไรก็สมความปรารถนา เป็นสิ่งที่ได้อะไร ก็ คู่ครองก็หามาให้ เป็นคนที่โชคดี ได้มีโชคมีลาภได้รับเงินทองตามที่บุคคลท่านนี้ต้องการ แต่ช่วงอายุ 50 ปีขึ้นไป ค่ะ ทุกท่านคงดูลายมือแต่ละลายมือเส้นแต่ละเส้นที่อาจารย์นันได้บอกไป ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์เขียนว่ามีประโยชน์สำหรับวันนี้อาจารย์นัน Master Coach NLP ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ อาจารย์มีช่องสมาชิกสำหรับสมาชิกที่สมัครรายเดือนเดือนละ 80 บาท จะมีโปรแกรมจิต Affirmation พิเศษที่สามารถพูดซ้ำๆย้ำๆเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเรา และจิตใต้สำนึกเขาก็จะไปหาสิ่งต่างๆที่เราได้พูดไป affirmation ไป เป็นการที่บอกจิตใต้สำนึกว่าฉันมีฉันเป็นฉันต้องการ แล้วท่านก็จะได้รับสิ่งนั้นๆเพียง 80 บาทเข้าไปฟังได้เลย แล้วก็อาจารย์ก็จะมีคลิปใหม่ๆดีๆเข้ามาเพื่อให้ได้ฟังกันนะคะสำหรับช่องพิเศษนี้สมาชิกพิเศษนี้ติดตามกันเลยนะคะ สนใจแคปหน้าจอนี้แล้วก็ส่งมาที่ไลน์แอดอาจารย์นันจะได้กรณีพิเศษจะเรียนคอร์สไหนก็ได้ใน 12 รายวิชาที่เห็นนี้นะคะ สนใจดูเลข7ตัว11ฐานดูลายมือ ทักมาได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามทุกช่องทาง Facebook YouTube TikTok IG สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ